เตรียมตัวระเบิดภูเขาเผากระท่อมใน Sanhok การปรับสมดุลปืน เอส เอ็ม จี และการฉายเดี่ยวในโหมดการแข่งขันชนะต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้และอีกมากมายในอัปเดต สามสิบสามจุดหนึ่ง อย่างแรกเตรียมตัวรับมือกับความวุ่นวาย เพราะ Sanhok กำลังกลายเป็นแผนที่ที่ทำลายล้างได้ เริ่มในอัปเดตนี้เลย บางส่วนของตัวอาคาร อุปกรณ์ประกอบฉาก และโครงสร้างหลักจะสามารถถูกทำลายได้ด้วยระเบิดหรือ red zone แม้แต่สภาพภูมิประเทศก็ถูกทำลายได้เหมือนแผนที่รอนโด ไหนๆก็พูดถึง red zone แล้ว red zone ก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเช่นกัน Sanhok ยังจะได้รับการปรับสภาพภูมิประเทศ สภาพพื้นผิว และอื่นๆ ดังนั้นอย่าลืมดื่มด่ำกับทัศนียภาพใหม่ของ Sanhok ให้เต็มตาก่อนที่จะทำลายมัน ดูรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงได้ที่ patch note ของเรา เรื่องถัดมาเราได้ทำการปรับสมดุลปืน เอส เอ็ม จี เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการใช้งาน และสร้างความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์ของปืน เอส เอ็ม จี โดยปรับปรุงความแม่นยำในการยิงแบบไม่เล็ง การเคลื่อนไหว และการเล็งผ่านศูนย์ให้กับปืนส่วนใหญ่ในตระกูล เอส เอ็ม จี นอกจากนี้ยังลดน้ำหนักของกระสุน เก้ามิลลิเมตรลง เพื่อให้เพื่อนๆสามารถพกกระสุนไปช่วงท้ายเกมได้ง่ายขึ้น อ่านรายละเอียดเพื่อหาการเปลี่ยนแปลงแบบเต็มๆได้ที่ patch note ของเรา เรายังได้ปรับปรุงโหมดการแข่งขันชนะต่อเนื่องที่เป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆอีกด้วย ตอนนี้เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นแบบฉายเดี่ยวแทนที่จะเป็นแบบทีมได้แล้ว เรายังปรับลดจำนวนชัยชนะสูงสุดติดต่อกันที่จำเป็นเพื่อรับของรางวัลลงจาก ห้า ครั้งเหลือ สาม ครั้งด้วย ดังนั้นเข้าไปเล่นแล้วมาดูกันสิว่าเพื่อนๆจะรอดไปได้ไกลแค่ไหน เรายังมี Survivor Pass ใหม่ แรงฤดูกาลที่ สามสิบสาม การแก้ไขบั๊กแผนที่และอีกมากมาย ดูรายละเอียดได้ที่ patch note อีกเช่นเคย อัปเดต สามสิบสามจุดหนึ่ง มาถึงแล้ว ชนะรัวๆไปให้ได้ถ้านายแน่จริง คว้าปืน เอส เอ็ม จี ออกไปลุยเดือด แล้วโดดลงไประเบิดภูเขาเผากระท่อมใน Sanhok ให้สะใจ แล้วเจอกันในสนามรบ PUBG Battlegrounds เข้าเล่นฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง พี ซี และคอนโซล สวัสดี คราฟตัน ติดตามข่าวสารที่ Krafton Thailand